เวียดนามผลิตรถไฟฟ้ามาขายให้ประเทศไทย โอ้โห เพราะว่าเมืองไทยก็เป็นเมืองที่ว่า เจริญด้านอุตสาหกรรม ด้านโรงจักรโรงงานต่างๆ เรื่องกลจักร เรื่องเครื่องยนต์นี่ ราคาของรถรุ่น SUV ขนาดกลางนะ เริ่มต้นที่ 57,000 กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนครับพี่น้อง มาอยู่กับช่องของคุณพิม ช่องของคนหัวล้านที่หน้าบานๆ และฟันเยินนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ก็มาตามเคยครับพี่น้องครับ กับคลิปรีแอคชั่นเมืองไทย ซึ่งว่าหายไปนานมากนะ ซึ่งบ่าวพิมก็บ่ได้ทำคลิปรีแอคชั่นเมืองไทยไป โอ้ หลายคลิปเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่เป็นการรีแอคชั่นคลิปเมืองไทยแหละ แต่ว่าเป็นคลิปที่ว่าเกี่ยวข้องกับเมืองไทย หลายคนอ่านชื่อของคลิปก็อาจจะเข้าใจแล้ว อาจจะฮู้กันแล้วแหละว่ามื้อนี้บ่าวพิมจะมาเว้าเกี่ยวกับหยัง แต่ว่าหัวข้อเลิกๆ เดี๋ยวเฮามาฮู้นำกันอีกตื่มครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ ซึ่งว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าบ่าวพิมได้เห็นคลิปคลิปนี้ หรือว่าได้เห็นข่าวข่าวนี้มานะ เป็นเรื่องที่ว่าน่าตกใจมากครับพี่น้องครับ เวียดนามผลิตรถไฟฟ้ามาขายให้ประเทศไทย โอ้โห ซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ว่าบ่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าเมืองไทยก็เป็นเมืองที่ว่า เจริญด้านอุตสาหกรรม ด้านโรงจักรโรงงานต่างๆ เรื่องกลจักร เรื่องเครื่องยนต์นี่ ถือว่าเมืองไทยอันดับต้นๆ แล้วครับพี่น้องครับ ซึ่งว่าคือยกตัวอย่างคืออยู่ที่บ้านของบ่าวพิมนี่แหละ ก็หลักๆ ที่ว่าใช้ยานพาหนะ หรือว่าใช้รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ ก็หลักๆ ก็เป็นรถมาจากเมืองไทยทั้งนั้นนะ แต่ว่านี่คือเวียดนามส่งรถไฟฟ้ามาขายให้ประเทศไทยนะทุกคน เดี๋ยวเฮาไปฮู้เรื่องนี้นำกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับทุกคน ซึ่งว่า รถนี่ก็เป็นชื่อรถว่าวินฟาสนะ วินฟาสเป็นรถสัญชาติของเวียดนามนะ นี่ก็เป็นโรงงานผลิตรถไฟฟ้าของ รถรุ่นนี้ครับพี่น้องครับ จะได้ถ่ายเห็นรายละเอียดต่างๆ นี่ครับ นี่คือโฉมหน้าของรถวินฟาสนะ เป็นรถที่ว่าผลิตโดยคนเวียดนาม หรือสัญชาติเวียดนาม จากโรงงานเวียดนาม เป็นรถไฟฟ้า แต่ว่าบ่าวพิมบ่ได้มีข้อมูลเรื่องรถมาให้ทุกคนได้ฮู้นะ มื้อนี้บ่าวพิมจะพาทุกคนมาดูโฉมหน้าของรถไฟฟ้ารุ่นนี้ ยี่ห้อนี้ของเวียดนาม ซึ่งว่ามันแปลกมากนะ บ่าวพิมก็บ่ฮู้ว่ามีการซื้อขายกันไปแล้วหรือบ่กับรถรุ่นนี้ อยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าคลิปที่บ่าวพิมจะมาให้รู้ในวันนี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคอมเมนต์จากคนไทยที่ว่าได้รู้ว่ารถเวียดนามจะมาตีตลาดอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ นี่คือโฉมหน้าของ VinFast 8 เป็นรถที่ว่าทรงด้านนอกก็ดูดีนะ แล้วก็ทรงออกจะดูดีหรูๆ นิดๆ แต่ว่าเรื่องระบบต่างๆ นี่ก็บ่าวพิมไปรู้มานิดหน่อยก็มันจะค่อนข้างที่จะบ่โอเคปานใดนั่นแหละ ซึ่งว่ารถนี่ก็ วินฟาสไปตีตลาดอยู่ที่ สหรัฐอเมริกา แต่ว่ามีปัญหาก็คือบ่ผ่านนะ <laughs> ດຽວເຮົາມາເບິ່ງເລື່ອງຂໍ້ມູນຂອງລົດລຸ້ນນີ້ນິດໜ້ອຍຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ. ນີ້ຄັບ ໃນວັນທີ 10 ກັນຍາ 2565 ນະ ວິນຟາສໄດ້ເລີ່ມສົ່ງມອບລົດ VF8 ໃຫ້ກັບລູກຄ້າຊາວຫວຽດນາມ ສຳລັບລາຄາຂອງລົດລຸ້ນ SUV ຂະໜາດກາງນະ ເລີ່ມຕົ້ນທີ່ 57,000 ໂດລາ ຫຼື ລາວ 2 ລ້ານບາດ ໂດຍລາຄານີ້ລວມແບັດເຕີຣີແລ້ວ. ສ່ວນຜູ້ທີ່ເລືອກຈະເຊົ່າແບັດເຕີຣີເປັນລາຍເດືອນ ລາຄາລົດຈະຢູ່ທີ່ 42,200 ໂດລາ ຫຼື 1,500,000 ບາດ. ບອກເລີຍວ່າເປັນລາຄາທີ່ວ່າສູງມາກນະທຸກຄົນນະ. ລົດໄຟຟ້າສັນຊາດຫວຽດນາມ ແຕ່ວ່າເປັນລົດທີ່ວ່າຄ່ອນຂ້າງລາຄາຈະສູງແຫຼະ. ບ່າວພິມກໍບໍ່ຮູ້ດອກນະວ່າຂັ້ນຕອນການຜະລິດລົດນີ້ມັນໃຊ້ເວລານານ ຫຼືວ່າຫຍຸ້ງຍາກຂະໜາດໃດ ແຕ່ວ່າດູລາຄາແລ້ວຄ່ອນຂ້າງຈະສູງນະ. ເມື່ອເດືອນມົກກະລາຄົມທີ່ຜ່ານມາ ວິນຟາສໄດ້ເປີດເຜີຍເຖິງການບັນລຸຂໍ້ຕົກລົງກັບທະນາຄານພານິດຫຼາຍແຫ່ງ ເພື່ອກູ້ເງິນຢ່າງໜ້ອຍ 4,000 ລ້ານໂດລາ ເພື່ອຂະຫຍາຍຕະຫຼາດໃນສະຫະລັດ. ຂະນະດຽວກັນ ບໍລິສັດໄດ້ຮັບການຈອງລົດຈາກລູກຄ້າທົ່ວໂລກປະມານ 73,000 ຄັນ ທີ່ທຳໃຫ້ບໍລິສັດມີລາຍໄດ້ເຂົ້າປະມານ 1.2 ພັນລ້ານໂດລາ. ໂອ້ໂຫ ດູນະ ບໍ່ທຳມະດາຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ ຖືວ່າກະມີຍອດຈອງເຍອະຢູ່ນະ. ເພື່ອຊ່ວຍທຶນໃນໂຮງງານຜະລິດລົດຍົນໄຟຟ້າໃນນອດແຄໂຣໄລນາ ຂອງສະຫະລັດອາເມລິການະທຸກຄົນ ຊຶ່ງຄາດວ່າຈະເລີ່ມຕົ້ນຜະລິດໃນປີ 2024 ຄັບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄັບ ນີ້ກໍເປັນການຂົນສົ່ງລົດຍົນທາງເຮືອ ເຮືອໃຫຍ່ ເຮືອສຳລານນະທຸກຄົນ. ຖືວ່າລົດກະຊົງກະຄ່ອນຂ້າງຈະດູດີນະຄັບ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງຄອມເມັນຂອງພີ່ນ້ອງຊາວໄທນະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຈະມີລົດລຸ້ນນີ້ມາຕີຕະຫຼາດຢູ່ທີ່ເມືອງໄທແລ້ວ ຄວາມຮູ້ສຶກຂອງພີ່ນ້ອງຊາວໄທຈະເປັນແບບໃດ? ດຽວບ່າວພິມຈະເອົາຄອມເມັນບາງສ່ວນມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ອ່ານນຳກັນ ໄດ້ຮູ້ນຳກັນຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ. ຄືຄອມເມັນນີ້ຄັບ ເພິ່ນໄດ້ຄອມເມັນວ່າ ทะเยอทะยานมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องดูศักยภาพตัวเองด้วย ควรจะตีตลาดในบ้านตัวเองก่อน จะได้รู้ข้อดีข้อเสีย และจุดอ่อนจุดแข็ง แต่นี่ใจร้อนบุกตลาดใหญ่ แถมคุณภาพก็ไม่ดีนะ ทำให้หมดความน่าเชื่อถือของแบรนด์ไปหมด โอ้โห ຄອມເມັນບອກວ່າດຸເດືອດນະທຸກຄົນນະ. ແລ້ວກໍຄອມເມັນຕໍ່ໄປຄັບພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຄອມເມັນນີ້ກໍ น่าเสียดาย เวียดนามใจร้อนไปหน่อย บ้านไม่ได้เริ่มสร้างจากหลังคา เวียดนามชอบข้ามขั้นตอนตลอด ใจร้อนไป ນີ້ຄືຄອມເມັນຂອງພີ່ນ້ອງຊາວໄທນະ ທີ່ວ່າຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຮູ້ວ່າລົດລຸ້ນນີ້ຈະມາຕີຕະຫຼາດຢູ່ທີ່ເມືອງໄທ.
เจ๊งก็ไม่แปลก ทำรถแบบนี้ ชี้นิ้วจิ้ม เอาอยู่นั่นอยู่นู่นนี่นั่น มารวม ร่างกันใครๆก็ทำได้ เพราะว่ารถรุ่นนี้นี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะนะหลังจากที่ว่า ตีตลาดไปแล้วมีการทดลองขับ ผู้เชี่ยวชาญมีการทดลองขับ มันก็จะ รู้นะ ถึงข้อบกพร่องต่างๆของรถไฟฟ้ารุ่นนี้วินฟาสของ รถของสัญชาติเวียดนามครับพี่น้องครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปนะพี่น้อง ผมว่าวินฟาสรูปลักษณ์ดูดี สวยเตะตากว่ารถโปรตอนของมาเล ตอนแรกคิดว่า น่าจะประสบผลสำเร็จ เขาน่าจะรอให้ขาย ในเวียดนาม ให้ รถบนถนน ให้รถวิ่งบนถนนเวียดนามมีแต่วินฟาสก่อนค่อยออกไป นี่ก็ความรู้สึก ที่ว่าได้มาคอมเมนต์แล้วก็ต่อไปครับพี่น้อง ความกะล่อนเป็นปลาไหลของวินฟาสนั่นแหละที่ทำลายความเชื่อมั่นตลาดอเมริกา รู้มาว่าระยะที่หายไปจากสเปคไม่ใช่เพราะส่งรุ่นซิตี้อะไรหรอก แต่ระยะทางที่วินฟาสระบุเป็นสเปคไม่อ้างอิงมาตรฐานใดๆ แต่พอเจอมาตรฐานของอเมริกาสอบเข้าไปก็จอดสนิทนะ เละครับ แสดงว่าการจะผลิตรถไฟฟ้าไม่ยาก ใครๆก็สามารถผลิตได้ แต่จะขายได้หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าโดยรูปลักษณ์ภายนอกถือว่าทรงดูดีนะทุกคน นี่ครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปราคาสูงกว่าเจ้าอื่น แต่สเปคต่ำกว่าคนอื่นเขา จะขายออกได้ยังไง ผู้บริโภคสมัยนี้เขาหาข้อมูล รอบด้าน แต่พิจารณา แต่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเขาจะมาซื้อ ถ้าไม่ปรับมาก เจ๊งสถานเดียวนะ และคอมเมนต์ถัดมาพี่น้อง เกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ส่งรถไม่ตรงสเปคไปขาย สมควรเจ๊ง Fast Fast and Furious ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้คนละรุ่นกัน แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาพี่น้องใจแกได้ขนาด บิ๊กเนม ยังไม่กล้า ตั้งราคาขนาดนี้ ไทยเองถ้าบอกว่า วินพาส หลายคนยังไม่รู้เลยครับ ไม่รู้เลยว่าคืออะไรมาจากไหนแล้วอเมริกาจะรู้จักเหรอ เจ๊ง เจ๊งจนเรียกว่าไม่มีที่ยืน หมดกันคุยโม้ไว้เยอะ แล้วทีนี้ จะไปโทษอะไรนะ บ่าวพิมพ์อาจจะอ่านกระตุกกระตักบ้างนะเพราะว่าเป็นภาษาไทยครับพี่น้องครับจำได้ไหมวันนี้วันที่เปิดตัวรถในอเมริกา เหมือนเห็นมีแต่คนเวียดนามมางานกันเอง ทั้งที่เอารถไปขายให้ต่างชาติ ซึ่งก็อาจจะมีต่างชาติมาด้วยแต่เราไม่เห็นภาพ เห็นแต่หน้าตาเอเชีย มาร่วมงานแสดงหน้าตายินดีกับรถยี่ห้อเวียดนาม มันก็ไม่ใช่แล้ว แต่ยอมรับรถสวยแบบสวยดีนะ และคอมเมนต์ต่อมาอีกครับพี่น้อง จ้างฝรั่งมันออกแบบ จ้างมันผลิต จ้างมันขาย จ้างมันทุกอย่าง ต้นทุนสูง ราคาขายแพง คุณภาพก็ด้อยกว่าชาวบ้าน เจ๊งสิท่าน มา วินฟาสคือความฝันที่ไม่ดูความสามารถของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ได้มีแต่วินฟาสที่มีแนวคิดแบบนี้ในเวียดนาม คอมเมนต์สุดท้ายนะทุกคน นักผู้ก่อตั้งวินฟาสจะกล่าวจะไม่ลงทุนเพิ่มหลังจากขาดทุนสะสม 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะ ซึ่งว่าคอมเมนต์นี้ก็บ่าวพิมพ์ไปดูข้อมูลมาว่า หลังจากที่ว่าผลิตรถนี้มาแล้ว รู้สึกว่ารถขายบ่ออกนะ ขายไม่ได้ เพราะว่าย้อนปัญหาหลายๆเรื่องของรถยี่ห้อนี้ครับพี่น้องครับ ตามข้อมูลที่บ่าวพิมพ์ไปดูมานะ ซึ่งว่าเฮ็ดให้นักลงทุนหรือว่าผู้ประกอบการที่ว่าสูญเสียรายได้ สูญเสียทุนไปถึง 3,000 ล้านเหรียญ โอ้โห นะทุกคน ถือว่าเป็นข้อหลาบข้อจำเลยครับพี่น้องครับนะ ซึ่งว่ารถรุ่นนี้ก็บอกได้เลยว่ามันก็ดูดีนะทุกคนนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสี เป็นสีส้มนะ สีส้มก็สวย แล้วก็มีสีแดงครับพี่น้องครับ สีดำ บอกว่ามีหลายสีอยู่นะให้เลือก นี่ครับ วินฟาส นี่ แล้วก็สีเขียว สีกรีนนะ เขียวคล้ายๆกับเขียวมรกต นี่แหละครับทุกคน ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวพิมก็ได้เอารถไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งของเวียดนามมาให้ทุกคนได้ดูกัน หลังจากที่ว่าไปตีตลาดอยู่ที่อเมริกา แล้วก็แคนาดา หลายๆประเทศนะ แล้วก็มาที่เมืองไทยกะจะมาขายให้พี่น้องชาวไทย แต่ว่ามันไม่ประสบผลสำเร็จ ตามที่ทุกคนได้รู้กันดีครับ โอเคครับทุกคน มื้อนี้บ่าวพิมก็ขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาดูคลิปของบ่าวพิมเด้อ ถ้าว่าบ่าวพิมทำอะไรผิดพลาด พูดอะไรผิดพลาด ขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องนะ ก่อนจะไปฝากกดติดตามบ่าวพิมพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อทุกคน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ มื้อนี้คุณพิมก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปต่อไป EP ต่อไปว่าบ่าวพิมจะยังมาตอบมาฝากนะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย